อ่ะ อ่ะโอเค สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCP x two นะครับ ก็วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการนะครับปั๊มเพชร Free Fire หรือว่า อ่า เป็นการ อะไรเขาเรียกว่า มันก็ไม่เชิงปั๊มนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการปั๊มเพชรนะครับ เป็นการเติมเกมนะครับ ไม่โดนแบนนะครับนะ ไม่ใช่ว่าเติม อ่าเดี๋ยวพี่ขอรับของฟรีก่อนแป๊บนึง อ่ะ ของฟรีแป๊บนึงนี่ login นะครับ เก็บพระอาทิตย์ไว้ สายให้ดีนะครับ ไว้ใจให้ดี นะใส่นะ อ่ะ ก็ที่พูดที่พี่มาพูดนะครับ ก็คือการเติมเพชรนะอ่ะมันก็ ก็เหมือนมาปั๊มนะครับนี่ คือเติมตัวนี้นะครับแค่หกสิบแปดบาทนะ ก็สามารถได้รับเพชรหนึ่งพันเพชรนะครับแน่หกสิบแปดบาทได้รับหนึ่งพันเพชรนะ คือเลเวลสามสิบก็ได้รับเลยหนึ่งพันเพชรอ่ะ นี่หนึ่งพันเพชรหมดเลย ถ้าเลเวลสามสิบ ถ้าเราเติมนะ ก็เลเวลสามสิบก็จะรับหมดนะ แต่พี่เลเวลไม่ถึงก็ยังรับไม่ได้นะ แต่ ถ้าพี่เลเวลสิบห้าก็จะรับไปนี่ครับร้อยเพชร อ่ะ พี่เลเวลยี่สิบพี่ก็ได้รับอีกร้อยนะ พี่เลเวลยี่สิบห้าก็ได้รับอีกอ่ะ แต่พี่เลเวลสามสิบก็ได้รับเป็นสองร้อยนะ ก็รวมๆแล้วก็เป็นพันเพชรนะครับ นี่ก็คือเลเวลตามเลเวลที่พี่ ได้เล่นมานะ นี่คือเลเวลของพี่นะ ก็คือเลเวลสิบสี่นะ อ่ะ พี่รับเติมนะครับ อ่ะ พี่รับเติมนะ คือพี่รับเติมนะ เออ คือพี่บอกเลยพี่รับเติม นะ นะครับ ใครอยากเติมก็เว็บแอปใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไอดีนี้ก็พี่แค่เอา มาเล่นเฉยๆนะ คือไม่ได้เติมเยอะนะ คือเติมเล่นเฉยๆนะ ใครอยากเติมแพ็กเกจตัวนี้นะ ก็สามารถทักไปที่เว็บแอปติดต่อพี่ได้เลยนะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ก็ ต้องขอตัวลากันไปแค่นี้นะ ใครอยากเติมก็ติดต่อพี่ไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ